บอสณวัฒน์ จ่อยกเลิกกองมิสแกรนด์กัมพูชาเจอปัญหาแย่สุดค่ะ วันที่ 7 ตุลาคม 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า กรณีมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลยกเลิกการเป็นเจ้าภาพของประเทศกัมพูชา เนื่องจากไม่สามารถปฏิบัติตามข้อกำหนดที่ระบุไว้ในสัญญาการเป็นเจ้าภาพได้ ต่อมามิสแกรนด์กัมพูชาได้โพสต์แถลงทางการเกี่ยวกับกรณีดังกล่าว โดยอ้างมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลไม่ให้ความเคารพกัมพูชาในฐานะที่เป็นประเทศเจ้าภาพ เปิดภาพเรือกัมพูชาจัดต้อนรับนางงาม 74 ทั่วประเทศทั่วโลก เวทีมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2024 สาวงามจัดเต็มชุดกาล่าดินเนอร์แห่วิจารณ์สนั่น ล่าสุดทางเพจ Facebook Drama at Risk ได้โพสต์ภาพบรรยากาศคืนกาล่าดินเนอร์ที่กัมพูชาบนเรือกลางแม่น้ำโดยนางงามจาก 74 ทั่วประเทศโลก ต่างสวมใส่ชุดจัดเต็มร่วมงานกาล่าดินเนอร์ โดยทางเพจดราม่าแอดดิสได้ระบุข้อความว่า อันนี้ภาพจากนางงามมิสแกรนด์ที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพ นางงามจาก 74 ประเทศทั่วโลกได้แต่งชุดสวยๆร่วมงานกาล่าดินเนอร์ ซึ่งจัดบนเรือกลางแม่น้ำ ส่วนเรือก็นะตามในภาพ ทางนี้หลังจากโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ทำให้มีผู้เข้าร่วมแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก เช่น พาไปตกหมึกหรือสงสารนางงาม ทำถึง ND แต่ละประเทศซื้อลิขสิทธิ์แพงๆเพื่อส่งนางงามเข้าประกวดเป็นตัวแทนประเทศ แล้วดูประเทศเจ้าภาพจัดงานได้ห่วยแตกมาก ดีแล้วแหละที่บอสประกาศยกเลิกแล้วกลับมาไทย อย่าไปให้โอกาสมันอีก